ไข้เลือดออกนะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสค่ะ โดยที่มีพาหะนำโรคนะคะ เป็นยุงลายที่พบเจอได้ตามบ้านทั่วๆไปเลยค่ะ ไข้เลือดออกเนี่ยมี สี่ สายพันธุ์ ถ้าเราเคยติดแล้ว หนึ่ง สายพันธุ์เนี่ยก็มีโอกาสจะติดซ้ำได้อีกเรื่อยๆเป็นโรคที่เวลาที่เราติดแล้วเนี่ยอาการมันไม่ค่อยชัดเจน
อืม
อาจจะมีแค่ไข้ปวดตัว บางคนไม่ได้มีอาการรุนแรง อาจจะไม่ได้มารับการวินิจฉัยก็ได้ การที่เราเคยติดแล้ว หนึ่ง สายพันธุ์เนี่ยมีโอกาสเป็นซ้ำได้ค่ะ แล้วในบางรายมีปฏิกิริยาของร่างกายที่รุนแรงมากขึ้นได้อันดับแรกเราก็ต้องป้องกันไม่ให้ยุงมากัดเรานะคะ
อืม
เราก็จะป้องกันได้หลายวิธี วิธีที่ดีที่สุดก็คือกำจัดยุง หรือว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงตามบ้านนะคะ ถ้าเป็นบ้านที่เป็นเปิดโล่งเงี้ยค่ะ ก็ควรจะติดมุ้งลวด นั่นยิ่งเป็นเด็กที่มีกิจกรรมข้างนอกตลอด เราอาจจะตามดูแลไม่ทั่วถึงอะค่ะ
ครับ
ก็ควรใส่เป็นเสื้อผ้ามิดชิด และในส่วนที่พ้นเสื้อผ้าออกมาก็ควรจะทาเป็นยากันยุงอะค่ะ แล้วก็ต้องทาซ้ำค่อนข้างจะบ่อยด้วยอะค่ะ วัคซีนไข้เลือดออกตัวนี้นะคะ ในประเทศไทยเราเนี่ยฉีดทั้งหมด สอง เข็มนะคะ ห่างกัน สาม เดือน โดยที่สามารถฉีดได้ทั้งคนที่เคยเป็นโรคหรือไม่เคยเป็นโรคนะคะ
อืม
มีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อแล้วเป็นรุนแรงอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ราคาตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะคะ
อืม
อยู่ในราว สามพัน กว่าบาทสำหรับ สอง เข็มอะค่ะ ก็คิดว่าน่าจะควรฉีดโดยเฉพาะยิ่งในเด็กกลุ่มที่เคยเป็นมาแล้ว หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาด เช่นในประเทศไทยเราก็ถือว่าระบาดมาหลายปีค่ะ ไม่ ไม่เคยหายไปสักทีค่ะ